สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับล้วงแคะแกะเกา by Plshop นะครับ วันนี้เราจะมา รีวิวนะครับ ตัวครอบตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ อุปกรณ์ตกแต่ง ระบบเกียร์คอนโซลนะครับ ตามอันนี้นะครับเขาจะเขาจะบอกไว้นะครับ เป็นตัวครอบตัวนี้นะครับ เป็นที่ครอบตัวนี้กันตัวนี้ เวลาตัวนี้มันเป็นรอยนะอันนี้ของผมเนี่ยตรงนี้ ของผมตรงนี้เนี่ยนะครับผม รู้สึกว่ามันจะเป็นรอยแล้วนะครับ เพราะว่าเราเวลาเราเอาอะไรมาวางแล้วมันจะปูเป็นรอย ก็เลย แต่แรกว่าจะเป็นเป็นแบบ เป็นแบบใสเป็นแบบ เป็นแบบใสนะครับเออก็ลองดูในคอมเมนต์แล้วรู้สึกว่า คอมเมนต์เขาจะไม่ดีนะครับคอมเมนต์ไม่ดีผมก็เลยเอามาลองมาสั่งเป็นแบบนี้ดีกว่า นะครับ ตัวนี้นะครับ ทำมาจาก นะครับ น่าจะเป็นอลูมิเนียม หรือสแตนเลสเนี่ยนะครับนะฮะเป็นเป็นเป็นแบบ เหล็กนะครับนะฮะ นะครับก็ดูจากภาพแล้วก็ของเขาก็สวยงามดี เดี๋ยวเราเรามาดูกันนะครับว่าเอ่อติด นะครับ ติดแล้วจะเป็นยังไงนะครับเนี่ยอันนี้ผมลองวางให้ดูก่อนนะครับ เนี่ยวางแล้วก็วางนะฮะ การเป็นรอยนะครับ นะครับข้างหลังก็จะเป็นกาวสองหน้าแค่นั้นเองนะครับติดง่ายๆไม่ยาก นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน มือเดียวนะครับแค่จะยากนิดนึงเช็ด เช็ดผิวงานก่อนด้วยนะครับทำความสะอาดนะครับ นะครับลอกเสร็จแล้วก็ วางครอบลงไปเลย เสร็จแล้วน้ำแทม สวยงามนะครับ ลายคาร์บอนแบบนี้ เพิ่มความสวยงามเขาอีกนะเงาวับนะครับโอเคเลย เยี่ยม